สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jakguyz Channel นะครับ EP ห้า แล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามแล้วก็ดูคลิปวิดีโอที่ผมทำกันมานะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้กันมาตลอดนะครับ EP นี้ สาระล้วนๆนะครับ ยี่สิบ นาที ห้าร้อยเค เป็นไปได้ไหม ไปดูกันนะครับ ถามว่า ยี่สิบ นาที ห้าร้อยเค เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆดังนี้นะครับ คือวิธีวิธีที่หาเงินที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในทุกวันเนี่ยก็ในวันนี้ก็คือ quest เดิน quest สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ แล้วเราจะได้เหรียญมาจำนวนหนึ่ง พอเราได้เหรียญมาจำนวนหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอาไปใช้ในการแลกเสื้อได้ พอแลกเสื้อปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอามาขายได้นะครับ ซึ่งเสื้อที่เอามาขายได้เนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือ Robe of Vituperation นะครับ สิบสี่ เอ็ม ตัวนี้ราคาถูกนะครับ ผมไม่แนะนำให้เอามาขายกันเนาะ ให้หาอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือ Robe of Factory อันนี้ สิบแปด เอ็ม นะครับ อันนี้เป็นราคาที่ผมเช็คมาหลายๆวันแล้วนะ มันก็คือมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ เอ็ม นะครับ ตีไปที่ สิบแปด เอ็ม แล้วกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าหักภาษีแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆทดตัวเลขนี้ไว้ในใจนะ สิบเจ็ด ล้านนะ สิบเจ็ด ล้านเสร็จเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราจะเดินเดินมาเดิน quest เนี่ย มันก็จะมีของ quest ที่ใช้ในการส่งนะครับ ก็คือ สาม สามอย่าง สี่อย่างนี้ก็คือ flower เอ่อ สารกันชื้น red eye แล้วก็ sandpaper นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย อันนี้ราคาไม่เท่าไหร่ ชิ้นละหนึ่งเซนนี้ก็ไม่ต้องนับมันก็ได้เนาะ สามอย่างเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ชิ้นละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน รวมกันก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน เนาะ หมื่นสองพัน ต่อหนึ่งชุด ยี่สิบ ชุดก็อยู่ที่ สองแสนสี่ สองแสนสี่ ทีนี้เราจะมาคิด คิดกันคร่าวๆนะครับ ก็คือว่า เสื้อเนี่ยราคาตัวละ สิบเจ็ด เอ็ม หารระยะเวลาที่ใช้ในการเดิน quest ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะ เพื่อที่จะได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ Honor Token เนี่ย ก็หาร ยี่สิบเอ็ด ก็จะตกอยู่ที่ แปดแสน แล้วก็ลบจำนวนเงินที่เป็นต้นทุนของเราก็คือ สองแสนสี่หมื่น นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ต่อตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น เป็นแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เป็นแค่ เป็นแค่กรณีที่ได้เรียกว่าเป็นขั้นต่ำที่สุดก็คือพอเราได้เหรียญมาปุ๊บนี่เราไปแลกเสื้อ เราได้มาแน่ๆ ห้าแสน ต่อหนึ่งวัน ต่อหนึ่งตัว แต่เรามีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเดินให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะ เพราะว่าเราจะเดิน quest หนึ่งวันเนี่ย เราจะได้ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด เหรียญนะครับ แต่มันจะมีมากไปกว่านั้นอีกก็คือถ้าเราได้เหรียญปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้สุ่ม สุ่ม option เสื้อ ซึ่งณกรณีนั้นน่ะ รายได้ก็อาจจะมากกว่านั้นไปเป็นปริมาณที่แบบสองเท่าหรือสามเท่าแล้วแต่ดวงเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าดวงซวยหรือไม่ได้จริงๆมันก็อาจจะแบบไม่ได้เลยเลยก็ก็มีนะครับ ทีนี้ผมจะมาจับเวลาแล้วให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า อ่า ผมจะใช้เวลาเดิน quest ทั้งหมดเท่าไหร่กว่าที่จะได้เหรียญมาห้าสิบแปดเหรียญเนาะเป็นจำนวนเงินที่แบบแลกได้มาประมาณ ห้าแสน เซนนี้เนี่ยนะ โอเคไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็ของสวมใส่ก็ แนะนำนิดนึงเนาะให้ใส่กัน frost นะครับ เพื่อกัน frost ของบิโจ แล้วก็ให้ใส่หมวกปิโกะเพื่อให้เดินไวนะครับ เซตไว้วิ่งทั่วไปนะครับ แล้วก็สลับเซตยิงขีนะครับ ปากดูดแล้วก็ให้เอา Biting Lightword ไปด้วยนะครับ อันนี้เราก็ให้ใส่แว่น ปิดตากันมืดนะครับ เวลาเริ่มเดินเดิน quest ตอนนี้ผมเริ่มเดิน quest ที่เที่ยงคืนพอดีเนาะลองดูนะว่า ผมจะใช้เวลาเดิน quest อยู่ที่กี่นาทีนะครับ เรื่องเริ่มมาก็ให้มารับ quest กับคนนี้ก่อนนะครับ ให้สังเกตนะว่าในตัวผมไม่มีเหรียญ Honor Token เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมวิ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้มาดูกันนะว่าเราได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะ คุยกับอีเล่มนะครับ แล้วก็ คุยกับตรงนี้ โอเค แล้วก็ลุยกับบิโจเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเปิดเสียงหน่อยดีกว่า โอเค พยายามทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ ยิ่งเราทำได้เร็วเราก็ยิ่งจบ quest เร็วเนาะ จบ quest เร็วเราก็จะยิ่งเดินได้หลายตัว เราก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับ อย่างที่ผมเดินอยู่รายวันเนี่ยผมผมทำแบบนี้อยู่แปดตัวนะ ตัวหนึ่งก็ ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆ เดินครบแปดตัวก็อยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ตกรายได้อยู่ที่ประมาณวันละ สี่ เอ็ม เนาะ สี่ เอ็ม นี่คือขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำคือเราเอาเสื้อเอาเหรียญไปแลกเสื้อเนี่ยก็คือขายได้แน่นอน สี่ เอ็ม แต่ว่าถ้าเราไป option เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะเอาไป option ไง ถ้าโชคดีดวงดีได้ strength สองสอง strength สามสามขึ้นมาก็รวยอะ่ะ หรือ อาร์ โอ เอฟ หรือ off อาร์ โอ เอฟ ได้ int สองสอง int สามสาม อย่างงี้ก็ก็แพงเหมือนกัน อันนี้ให้เราพยายามเดินไปหา เอ็น พี ซี นะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี มาช่วยเราตีนะ โอเค ลากมาตรงนี้เลย ตรงนี้ให้ใส่เป็นดูดเลือดนะครับ จะได้ประหยัดปั๊มเนาะ คอมโบ เอ่อ แมงแดง แมงแดง Bloodsucker แล้วก็ Biting Lightword นะครับ มันจะช่วยดูดให้เลือดเราเต็มตลอดนะ เราไม่ต้องมานั่งคอยปั๊มอะไรมากมายเนาะ พยายามประหยัดปั๊มให้มากที่สุดครับอ่า พอมันเตือนว่าให้ ให้ลากมาอยู่ที่ค่าอยู่ทีก็ลากมานะครับ เราจะไม่ no limit นะครับ เราจะเก็บ no limit ไว้ไว้ใช้กับ บีโจนะครับ เพราะว่าตรงนี้ยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วเนาะ อาศัย เอ็น พี ซี ช่วยนิดนึง Status นี่คือเป็น status ที่ผมตั้งใจอัพแบบนี้นะครับ ตัวละคร Ranger ของผมทุกตัวจะเป็น status นี้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น status ที่กด buff น้อย แล้วก็สามารถทำ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมใส่แค่เซตไว้วิงแล้วก็กดยาเขียวเนี่ย ผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้วนะครับ กด Improve นี่คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แล้ว คือง่ายมาก ผมไม่ได้สนใจความแรง ไม่ได้สนใจอะไรนะ สนใจแค่ว่า เออ มัน มันใช้สำหรับการเดิน quest ง่ายอ่ะ มันไม่ต้องแบบกด quest กด buff อะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องใส่ของเทพด้วย ต่อไปก็บีโจนะครับ โอเคอันนี้ให้ลากมาก่อนเนาะ แล้วค่อยกด no limit สังเกตนะครับว่าทั้งหลอดเลือดทั้ง เอส พี ผมจะเต็มตลอดเลยนะ เพราะว่า คอมโบของ แมงแดง ปากดูด แล้วก็ไลเวิร์ดนะครับ อันนี้พอเลือดเราใช่ไหมนี่เห็นไหมมันดูดขึ้นมาอีก เป็นคอมโบที่เรียกว่า เราใส่ทีเดียวเราไม่ต้องพกปั๊มอะไรมากมายนะครับ ขนาดเราสู้กับบอสนะเรายังยืนชิวๆได้นะ ใกล้แล้วมั้ง limit ใกล้หมดละ อ่าโอเคจบ รีบทำเวลาคีหมกใส่หมกปิโกะแล้วก็รีบคุย อยู่ตรงไหนอะ อ่า พอจบตรงนี้เสร็จปุ๊บก็รีบปิดทำลายดันเจียนนะครับแล้วก็ ไปที่พอนเทล่ากลางคืนนะครับ มันจะยากแค่บีโจแค่นั้นแหละที่เหลือก็คือไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เหลือนี่คือง่ายแล้วนะ โอเค ตรงนี้ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะใครที่ไม่ได้เดินบ่อยๆหรืออาจจะไม่เคยเดินผมแนะนำให้ดู quest ของคุณแอสซิ่งหรือคุณกมลเวนะครับเขาจะมีไกด์แนะนำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะเดิน quest อย่างไรนะอันนี้ก็คือจะเป็น playthrough ที่แบบว่าผมแนะนำในกรณีที่ว่า เราจะมาหาเงินล้วนๆเลยอะ่ะ คือทำยังไงให้เดินเร็วสุด เนี่ยพอเดินมาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มาตรงนี้ต่อ โอเค แล้วก็ รีบเดินรีบเดินรีบเดิน ทำเวลานะครับ เวลาเป็นเงินเป็นทอง เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ต่อ จบละ quest แรกผ่านแล้วนะครับเราส่งตรงนี้ ได้แล้วสี่เหรียญแล้วก็รีบกลับนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่คุก ออกไปที่ทางคุกใต้ดินนะครับ ออกมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ รีบออกมานะครับ พอออกมาตรงนี้เสร็จปุ๊บก็รีบไปที่ รีบไปส่ง quest บีโจก่อนนะครับ บางคนออกมาแล้วลืมเนาะ ขั้นแรกเลยส่ง quest บีโจก่อน ส่ง quest พี่โจเสร็จปุ๊บเราก็มารับ quest นี้นะครับ ล่าสัตว์ห้าสิบตัว เราก็รีบออกมาเนาะ เสร็จเราก็มาห้องอาหารนะครับ ห้องอาหารตรงนี้เรากดส่งจานไปเลยนะสำหรับใครที่เก็บจานมาเรียบร้อยแล้วนะก็กดส่งไปเลยเนาะ นุ่มนิ่ม เปล่งประกาย เปล่งประกายอันไหนอันนี้เนาะ นุ่มนิ่ม กลมกล่อม โอเค ครบ แล้วก็ไปที่โต๊ะอาหารนะครับ อันนี้เดินแบบสปีดสุดๆแล้วนะ จานเยอะน่าตีมากเลยเนี่ย น่ามาตีจานมากเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็ ไปที่คุกใต้ดินนะครับ พอลงมาแล้วก็รีบรับ quest ก่อนนะครับ หรือว่า วิ่งไปใกล้ตัวไหนก็วิ่งไปหาตัวนั้นก่อน อย่างนี้วิ่งมาเจอ อย่างอันเนี้ยในตัวผมจะมี sandpaper อยู่ ยี่สิบ อันใช่ไหมผมกดคุย แล้วก็กดส่งเลย ก็ sandpaper ก็จะหาย หายไปแล้วก็ ผมก็จะได้เหรียญมาเนาะ ก็คือเป็นการส่ง quest นั่นแหละ ง่ายๆไม่มีอะไรเลยแค่ แค่เราเตรียมของมาคุยแล้วก็ส่ง quest นะครับ อันนี้ก็ mistake นะครับ อ่า ได้ยี่สิบ เออ ได้ ได้อีก สี่เหรียญ นี่นะครับ ดอกไม้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆเนาะ ส่งดอกไม้ให้ Dark Lord พอไปจนถึงระยะหนึ่งเขาก็จะ โอ้โห สี่อันแล้วยังไม่ได้เลย โอเค ได้แล้ว โอเค เสร็จแล้วก็ไปรับ quest กับ Baphomet นะครับ รับบาโฟเมต Dark Lord แล้วก็ลุยยาวเลยเนาะ บาโฟเมต เอ่อ บาโฟเมต แล้วก็เดรก แล้วก็ลุยยาว โอเค รับแล้วไปที่เดรกก่อนนะครับ ที่เดรก รับ quest จากเดรก แล้วก็ส่ง quest กับแบล็คคูล่านะครับ แล้วเหลือเก็บไฟ เก็บไฟให้บาโฟเมต คุยกับวิญญาณให้ เฮ้ย มีคนคุยไปแล้วเหรอ อ๋อ ยังมีคน โอเค โอเค คุยกับวิญญาณแล้วโอเค ครบแล้วนะครับ กลับไปหามูนไลท์ ทำความสะอาดเสร็จแล้วกลับไปหามูนไลท์ โอเค แล้วเราก็ไปส่ง ส่ง quest ให้ ให้เดรกนะครับ แล้วก็เหลือแค่เก็บดวงไฟกับล่า monster นะครับ เอ่อ แล้วตรงนี้เราก็ล่าไปเลยละกันโอเค ได้ดวงไฟแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ล่า monster อย่างเดียวแล้วเนาะ โอเค เรียบร้อย No limit แล้ว ลุยเลย พยายามทำเวลานะครับ ยิ่งจบเร็วแล้วก็ยิ่ง ยิ่งได้เงินเร็วเนาะ อีกสิบสามอันนะ โอเค ครบแล้วนะครับ ครบยัง ห้าสิบตัวยัง โอเค ครบแล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย สิบแปดนาทีเอง โอ้โห เร็วกว่าที่คิด แต่ก็ประมาณนี้แหละเนาะ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็เดิน quest ยี่สิบ นาทีนะครับ ได้เหรียญชวัต เออ ได้เหรียญ Honor Token ทั้งหมดนะครับ ห้าสิบแปดไหม โอเค เดิน quest ทั้งหมด สิบแปด นาที สิบแปด สิบแปดถึงสิบเก้า นาทีนะครับ ได้เหรียญทั้งหมด ห้าสิบแปด เหรียญเนาะ ใช้เวลาเดินทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแลกเสื้อได้ หนึ่ง ตัว เสื้อ หนึ่ง ตัวราคาประมาณ สิบเจ็ด เอ็ม สิบเจ็ด เอ็ม แล้วเนี่ยหารแล้วก็ตกอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาทต่อวันนะครับ แล้วก็หักค่าต้นทุนอะไรอีกอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น เนาะ ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ซึ่ง ห้าแสนหกหมื่น เนี่ยก็คือเป็นรายได้เน็ตแน่ๆที่เราได้ชัวร์ๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาเสื้อเนี่ยไปขายเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเสื้อไปขายแล้วเราเอาไป option ต่อ เราอาจจะได้มูลค่ามากกว่า ห้าแสน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไป off เสื้อได้ strength สองสอง หรือว่า off ได้เสื้อ strength สามสาม อะไรแบบนี้ก็คืออาจจะขายได้นะครับ อย่างถ้าเสื้อ Factory ลบ off in สองสอง off in สามสาม เนี่ยมีราคาแน่นอนนะครับ in สองสอง นี่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ ก็ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครชอบเสี่ยงก็ไปทางนั้นก็ได้นะครับ แต่ใครที่ไม่อยากเสี่ยงเนาะก็ เอาไปแลกได้เงินชัวร์ๆนะครับ วันละ ห้าร้อยเค ถ้าเกิดว่าเดินตัวหนึ่งได้ ห้าร้อยเค เดิน เดิน เดินแปดตัวก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ เอ็ม เนาะ อย่างผมเนี่ยมี Ranger หกตัว มี กิโย แล้วก็มี Rebel อีกตัวหนึ่งเนี่ย เดินทั้งหมด แปด ตัวเนี่ย ได้ตกที่ประมาณ สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม กว่าๆด้วยนะ สี่ สี่จุดสอง ถึง สี่ สี่จุดห้า อะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคิดกันจริงๆอะนะ โอเคครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากคำขอบคุณเป็นการกดไลค์ กดแชร์ แล้วรบกวนช่วยกดติดตามช่อง YouTube Channel และเพจด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ